สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวเจ้าตัวไฟนะครับตัวนี้เป็นไฟบันไดหรือว่าไฟผนังโซล่าเซลล์นะครับซึ่งตัวไฟเขานะครับมีไฟฝังอยู่ด้านในนะครับเป็นเม็ด SMD LED แสงเหลืองวอร์มไว้นะครับทั้งหมด 5 เม็ดไฟนะครับอาจจะดูว่าน้อยแต่ความสว่างเนี่ยคุณภาพล้วนๆนะครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาผลิตมาโดยเฉพาะสำหรับตัวเทคโนโลยีใหม่นะครับทั้งในเรื่องของตัวแบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่แบบ ALS คือตัวไฟเนี่ยเขาจะสำรองนานมากถึง 7-10 วัน หลังจากที่รับแดดเต็มที่นะครับความสว่างเขาจะค่อยๆลดน้อยลงในแต่ละคืนนะครับเหลือประมาณ 30% และลากตัวแบตเตอรี่ให้นานที่สุด เพื่อยืดอายุการใช้งานของตัวแบตเตอรี่นั่นเองนะครับตัวแบตเตอรี่เขาเป็นแบตลิเธียมไอออนนะครับจะเป็นแบรนด์ XML Solar นะครับแผงขนาด 1 วัตต์นะครับแล้วก็ตัวความสว่างอยู่ที่ 20 ลูเมนนะครับได้มาตรฐาน CE นะครับของประเทศจีนแล้วก็ RoHS นะครับแล้วก็ FCC นั่นเองนะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับติดตั้งใช้งานง่ายนะครับถ้าเกิดลูกค้ามีผนังเรียบๆอยู่ที่บ้านนะครับหรือว่าตัวแนวบันไดนะครับที่แสงแดดส่องถึงนะครับบริเวณด้านบนแผงโซล่าเซลล์ตัวนี้เขาจะมีหน้าที่ในการรับพลังงานแสงแดดนะครับเปลี่ยนพลังงานแสงแดดเป็นพลังงานไฟฟ้าเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตลิเธียมไอออนอยู่ด้านในนะครับแล้วก็จ่ายเป็นไฟส่องสว่างลงมาด้านล่างนะครับ shape เขาจะสวยงามมากนะครับดู modern ทันสมัยแล้วก็ body เป็นอลูมิเนียมอย่างดีอย่างที่ผมบอกไปนะครับป้องกันนะครับการกัดกร่อนนะครับไม่เกิดสนิมแล้วก็อายุการใช้งานนานแน่นอนนะครับถ้า ตัวแบตเตอรี่หมดอายุการใช้งานเราก็สามารถเปิดเปลี่ยน maintenance แบตเตอรี่ได้อีกด้วยนะครับเจาะยึดน็อตก็ได้นะครับเจาะได้ 4 จุดนะครับจะมีชุดน็อตมาให้นะครับผมพร้อมตัวพุกนะครับวิธีการใช้งานนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เราจะเปิดการใช้งานโดยการใช้ตัวเข็มตัวนี้ที่มีให้ในซองนะครับจิ้มเปิดบริเวณนี้นะครับเปิดครั้งแรกครั้งเดียวนะครับตัวไฟก็จะทำงานอัตโนมัติทันทีแต่ไฟเขาจะติดนะครับเองทุกวันเมื่อท้องฟ้ามืดเดี๋ยวผมจะลองเอามือปิดนะครับ เนี่ยครับถ้าเกิดเขาจับแสงได้ว่ายังมีแสงลอดเข้าอยู่เนี่ยไฟเขาจะยังไม่ติดเดี๋ยวเราลองคว่ำดูนะครับ เห็นไหมครับตัวไฟเขาจะติดอัตโนมัติเองนะครับแต่เนื่องจากมีแสงสะท้อนจากด้านข้างของตัวกระจกนะครับตัวไฟเขาก็เลยจะค่อนข้างเซนซิทีฟตัวนี้จะมีข้อดีตรงที่ท้องฟ้ามืดนะครับแสงแดดมืดจริงๆนะครับตอนเย็นๆไฟถึงจะเริ่มติดนะครับเดี๋ยวผมจะลองนำไปติดตั้งจริงนะครับที่ตัวแนวบันไดนะครับส่องตามแนวทางขึ้นบันไดหรือว่าลูกค้าท่านไหนที่มีจุดติดตั้งเป็นบริเวณหน้าบ้านแนวรั้วแนวกำแพงก็สามารถติดส่องเป็นระยะได้อีกด้วยนะครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับผมพามารีวิวแสงตัวไฟบันไดนะครับ ตัวนี้เป็นไฟบันได รุ่น 5 SMD LED นะครับ เป็นไฟโซล่าเซลล์นะครับ เหมาะมากๆสำหรับติดตาม บันไดหน้าบ้านนะครับ ที่แสงแดดส่องถึงตัวไฟจะเปิดปิดอัตโนมัติทุกวันนะครับ เป็นแสงเหลืองวอมไว้ ความสว่างโอเคเลยนะครับ มาดูฝั่งนี้อีกตัวหนึ่ง ผมติดขอบหน้าบ้าน 2 ตัวนะครับผม แสงด้านใน ลูกค้าจะไปติด ตามผนัง กำแพงนะครับส่องเลขที่บ้านก็สวยนะครับ หรือว่าจะมาส่องหน้าบันไดแบบผมก็ได้
ก็ขอฝากตัวไฟบันไดหรือว่าไฟผนังโซล่าcell เจ้าตัวนี้ไว้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ตัวไฟโซล่าเซลล์ตัวนี้สามารถติดต่อมาที่ทางร้าน XML Solar ได้เลยนะครับ แล้วก็ใครดูคลิปนี้แล้วชอบเกี่ยวกับไฟโซล่าเซลล์นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe แล้วก็ติดตาม Channel ของ XML Solar ด้วยนะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ ถ้ากดกระดิ่งไว้เนี่ย เวลามีคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆ ก็จะแจ้งเตือนไปที่ YouTube ของทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ